สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจเน็ตคนนี้อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ากับทุนสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทจ้ะพี่จ๋านะจ๊ะก็เช่นเคยเนาะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำเด้อพี่น้อง มาเจก็มาเติมแรกของค่ำคืนนี้นะจ๊ะพี่จ๋าในเวลาสองทุ่มยี่สิบนาทีจ้ะพี่จ๋านะมาเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้ได้เด้อไปจ้าไปดีเบ็ดหากอด นะ auto ไปจ้ะสามสิบโยกไปเลย ใครที่ยังไม่รับชมคลิปที่แล้วก็กลับไปรับชมกันได้นะจ๊ะพี่จ๋านะจ๊ะก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดคอมเมนต์แล้วก็ อีกอย่างต่อเออยอดไลค์นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะที่แบบเอ็นดูเจนิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดด้วยการทำคลิป ไปเรื่อยๆเนาะจะได้แบบทำคลิปไปเรื่อยๆอะไรทำนองนั้นนะจ๊ะพี่จ๋ามา ทุนสามร้อยกว่าบาทของเราจะเป็นไปทางทิศไหนโอ้โหสามสิบยังไงก่อน ไปจ้ะ เออเออเออบอลงบอลงเลยยังไงกอดยังไงกอด โอ้ my god จะหมดเฉยโอ้ย ปาจะเอมา ดอกนี้ว่าจังไหนเต็มกราฟขนาดนี้แมวทองลงตัวเดียวให้ยี่สิบเก้าบาท ไปจ้ะโอ้โหตัวนี้สวยสี่สิบหกบาทจ้ะพี่จ๋าไปต่ออืมรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจนิดหนึ่งร้อยแปดบาท มาจ้ะ หมดรอบหมดรอบ ยังไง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 อุ๊ยเต็มกราฟขนาดนี้ปั๊บให้เออแปดสิบเอ็ดบาทจ้ะพี่จ๋า ยังไงเอ้ยมาอืมห้าบาท อีกไหมเอาอีกปะ อืมขอบปั้นเก้าบาท ก็ลองแบบเตรียมยูทเปลี่ยนสำนักเปลี่ยนอะไรดูนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าเล่นแบบไม่ค่อยได้กันเนาะเออลองปรับเปลี่ยนนะจ๊ะพี่จ๋าเจก็มีหลายสำนักหลายยูทให้เล่นอยู่ ยังไงยังไง อืมอืมอืม โอ้โหโอ้โหไม่ลงสักตอกไม่ลงสักตายังไงก็เจมาให้หนึ่งบาทเป็นห้าจ่ายหนึ่งบาทกันแล้วแต่พี่น้อง ไปต่อจ้ะ โอ้ยโอ้ยขอขึ้นสักนิดจังหน่อยมันเป็นหกนะจ๊ะพี่จ๋าเผื่อจะดีขึ้นเนาะ auto ไปจ้ะสามสิบยก นะไม่กล้าขึ้นเยอะหรอกเสี่ยงนะ มีความกล้าได้กล้าเสียนะจ๊ะพี่จ๋าเมื่อบ่ายก็ไปเลยจ้าสาวทำโอ้โหได้มาอยู่นะจ๊ะพี่จ๋านะ เอาลองตามตามดูนะจ๊ะพี่จ๋านะ เกมใหม่ของค่ายก็อ้าว ได้อยู่ถือว่าเลิศอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเนาะเป็นเพราะว่าเอาทุนไปไม่เยอะด้วยละมั้งเนาะ ดอกนี้เออ มาจ้า ว่าที่ไหนว่าที่ไหนเข้าปั้นมาป้าบเขาให้ สี่สิบแปด ไปลงลงลงไม่ไหวก็ลง หันครึ่งสามร้อยกว่าบาทเงินทุนก็หันครึ่งเบ็ดก็หันครึ่งป่ะ โอ้โหโคมแดงมาขนาดนี้ป้าบให้ดอกเดียวสองร้อยสิบหกบาทโอ้ คืนชีพจ้าพี่จ้าไปจ้ะไปจ้ะ super mega ป่ะ จักนิดจักหน่อยนะ มีความกล้าได้กล้าเสียนะจ๊ะพี่จ๋าแต่ก็อย่างว่าแหละจ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง ปาบเขาให้อือ ปาบเขาให้ ยังไงได้โปรดได้โปรดได้โปรดลงไหมก่อนไม่ลงจ้า ไปจ้ารางวัลรวมจ้ะพี่จ๋าโอ้รางวัลรวมเนี่ยรางวัลก้อนโตโอ้โหล่าสุดรางวัลรวมป่านเข้าฟรีเกมเออพร่ำเพรื่อแล้วนะล่าสุด ไปต่อไปต่อไปต่อโอ้โหดอกนี้ว่าจังใด เออสามสิบบาท เอมาเต็มกราฟไม่มีแมวอือไม่มีตัวคูณเนาะได้สองร้อยแปดสิบแปดเอาอีกไว้ช่องสองกับสิบ อืม ไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนจ่ายก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ้า super mega มาละปะ ไปเลยใส่ไปที่ bet เจ็ด วิ เข้าฟรีเกมแบบงงๆจ้ะพี่จ้า scatter ลงไปเลยจ้าสี่ตัว bet เจ็ด สวยงามพระรามเจ็ดยอดไปต่ออะ ใครอยากดูทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวเจจัดให้นะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับ Lucky Neko เนาะ วิดอกนี้สิบสอง ปาบ วี เริ่มเงียบเริ่มเงียบแต่แตะหนึ่งพันแล้วเออ ไปจ้า รอบสุดท้ายโยกสุดท้ายจ้ะพี่จ๋า โอ้โหสิบกันเขาฟรีหมุนโอ้ย เบ็ดเจ็ดเอ้ยช็อตฟิลอยู่นะคิดว่าจะได้เยอะกว่านี้เนาะ โอ้ยป้าจ้าไปที่ bet เก้าเลขมงคลของเจนะจ๊ะ auto ไปสิบโยก เขียดกดไม่ใช่อีหยังนะ ใครมี trick ใครมีสูตรก็คอมเมนต์มาบอกเจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะถือว่าบอกบุญกันนะจ๊ะพี่จ๋านะ โอ้ว่าจังได ดอกนี้อือหือสิบสี่บาท เคมาเจ็ดบาทยี่สิบ เอาอีกไหมหกสิบสี่ ดอกนี้ล่ะเจต่อเออคอมโบสวยอยู่มามาลุ้นกับไหลนอกเอาเนาะ ปาจ้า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 คิวมาอืม คิวต่อ อือหือ คิวมาแปดบาท ว่าจังไดเออ ปาจ้าสามสิบโยกไปเลย รู้แล้วรู้รอดสามสิบโยกวัดใจก็เป็นเก้าบาท ปาบก็ให้เออ ไม่ถึงบาท <gasps> งงอยู่ช็อตฟิลอยู่เออ ปาบ โอ้ my god เอ้ย ยังไงดอกนี้ยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง หมดรอบเป็นตะหมดรอบ เคมาแมวทองลงเออ แปดสิบหกบาทเอาอีกไหม อืม ปาจ้ะ สิบโยกไปเลย สามสิบโยกไม่รอดกดมือไม่รอดสามสิบโยกเอ้ยสิบโยกอีกไม่รอดก็แล้วแต่เลยแหละเอาไปเจมา อืม เอมา เคต่อ เคต่อ โอ้ my god หนึ่งพันแล้วก็แล้วนะหยุดแล้วก็แล้วนะเมื่อกี้นะแต่ไม่หยุดเนาะไหลลงเฉย ปาปะฮะ อือหือ ลงฟรึบลงฟรึบ ป้าจ้าลงก่อนโอ้ยไม่ไหวแล้วจ้ะ อืม คิวมา เจต่อ ดอกนี้โอ้โหหกบาทยี่สิบห้า ได้เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์อ่ะสิบสองบาทมายังไงเบ็ดห้า โอ้โหจะเท่าทุนแล้วล่าสุด ว่าจะไหนไปจ้าลงกอดสองบาทแล้วก็ซื้อไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดวัดใจจากพี่จ๋าว่าแบบนะ ฟรีเกมก็ไม่เคยแจก ไหลนอกก็ลุ้นแล้วก็ไม่ได้ก็ลองซื้อไปเลยเนาะเผื่อจะได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน <laughs> อย่าว่าเจเด้อ ปรับ ดอกนี้เออสิบสี่บาท ไปพัดไปใจหกบาทสี่สิบสตางค์ ดอกนี้สิบหกบาทจ้ะพี่จ๋า ไป เออ โอ้ยรางวัลรวมจะพี่จ๋าสิบโยกของเราอยู่ที่อ๋อ ขาดทุนย่อยยับ ขาดทุนไปเป็นสี่เออ ออโต้ไปจ้ะโอ้โห เสียงแผ่วแล้วล่าสุด ใจแป้วไปด้วยเลยจ้ะ จำจำพยายามกอบกู้มาคืนนะหนึ่งพันเมื่อกี้อะเออ อืม อุ๊ยสวยอิบตื่นเต้นไปก่อน ดอกนี้มาปาไปให้แมวทองลงสิบห้าบาทยี่สิบตังค์เอาอีกคิวมาไว้มาเออสามบาทยี่สิบมา เริ่มมันละได้มันละมา ปาปาปาเปลี่ยนดีกว่า ไปที่เบ็ดเท่าไหร่เจ็ดดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าปรับขึ้นอยู่เมื่อกี้ออโต้หมุนไม่หมดนะจ๊ะขี้เกียจละเนาะรีบไต่เพราะมันอยากได้ทุนหนึ่งพันคืนนะจ๊ะอยากได้กำไรที่มันได้หนึ่งพันเมื่อกี้คืน ไป ยังไงโอ้ยเบ็ดเจ็ดก็แย่อยู่ว่าจังไหน หืมเจมา เออ อุ๊ย อื้อหือ ดอกนี้ อุ๊ย ลุ้น ได้ลุ้น scatter เขาไหมรอบนี้ แกจะลงไหม แกจะลงไหมเอ่ย ไม่ลง บ่า นั่นแหละ ไม่ลง รอบนี้ เอาต่อ จังได ว่าจังได ได้โปรด ได้โปรดนะ ช่วยชีวิตฉันหน่อย ไม่ลงอีกแล้วจ้ะพี่จ๋า โอ้ย ลงก่อน bet เนี่ยต้องลงไปที่หนึ่งแล้วแหละ สองแล้วกัน หนึ่งมันก็ยังไงหรอก ซื้อไปเลยร้อยห้าสิบให้รู้แล้วรู้รอด ไหนๆก็จะหมดแล้วเนาะปะ ไม่ใช่ว่าไหนๆก็จะหมดหรอกแบบ อยากซื้ออ่ะ เออ ไม่ใช่อย่างนะ อ้าย ว่าจังไหนดอกนี้ปรับก็ให้ เออ มันเป็นยังไง มันจุ่มน้ำจิ้มไหม โอ้ my god ชัดฟิลเวอร์ อ้อย ก็มันให้เร็วๆไป ให้มันเร็วๆไป สอแววนะ สอแววเวอร์ สอแววหมดตัวนะ โอ้สี่สิบสอง เฮ้ย รางวัลก็โตก้อนใจ สี่สิบสองนั่นแหละ โอ้ย เริ่มหงุดหงิดแล้วจ้ะพี่จ๋า โอ้โห ต้องหรี่ตาดูยอดรวมแล้วแหละเนาะ ถ้าจะเกลือขนาดนี้ เออ เกลือซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกลือหลายโลแล้ว ไป ไปที่เบ็ดแปดเก้าก็พอ จะแปดก็ไม่แปดเอาเก้าแล้วกันเนาะจ้ะพี่จ๋าว่าเบ็ดแปดไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้กับมันเนาะเอามาลุ้นกับเบ็ดเก้าดีกว่าเนาะเลขมงคลของเจ๊จ้ะพี่จ๋าโอ้โหหมดไวอยู่ <gasps> โอ้ยไปต่อหรือพอซับนี่ รอบสุดท้ายว่าจังไหน หมุนสุดท้ายของเจโอเคจ้าจบอืมยังมีให้ลุ้นต่อเอายังไง ยังไงจะหมดตูดก็หมดไปเลยเออหมดจบ นะจ๊ะนะยังไงก็ถือว่าคลิปนี้ก็มันอยู่เนาะมันอยู่คนเดียวเนี่ยพักอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวจ้ะพี่จ๋าคนดูอาจจะหงุดหงิดก็ได้เนาะไงเจก็เอาคลิปนี้ลงแหละจ้ะพี่จ๋านะเดี๋ยวอาจจะมีนอกรอบนะแบบเล่นเกมอื่นหรือพักเบรกก่อนอะไรก็นะต้องดูความต้องการของเจ้าของอีกสักแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้ก็คือเจขอพักเบรกก่อนเออแล้วค่อยไปเล่นนอกรอบนะจ๊ะพี่จ๋ายังไงก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยเด้อยังไงก็เจอกันคลิปพรุ่งนี้จ้า